ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในแอปฮันหลวยโยกันอีกแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่วันนี้เราจะไปเล่นแอปฮันหลวยโยกันนะครับทุกท okay, ่านครับโอเคแอปแอปนี้ก็เล่นง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมก็กดที่ซูมหาเพื่อน,รน,ออนตรงนี้นะฮะตรงนี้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 นกดยังไงช่างมันกดเลยกันเราจะซูมหาห้องเลยนะฮหาห้องนะแล้วก็เราสามารถหาคนคุยได้นะฮะเอ่อก็ตอนนี้เลยนะครับโอ้ยทำไมกูต้อง ำไมเขาต้องต้องทำเสียงหล่อไม่เข้าใจเหมือนกันโอเคเราก็เจอห้องพื้นที่เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราจะพูดแบบสุภาพเราจะไม่ให้เขารู้ว่าเราออนคลิปนะฮะจบแล้วสวัสดีครับทุกคนสสวัดีคน้องหกสวัสดีครับว้าฮะอะไรนะว่าน้องหกชื่ออะไรครับ What the fuck โอเคนะค่ับง่ายมากเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แค่กดตรงที่สุภาพเพื่อนนะครับแล้วก็เออเราก็จะเจอห้องง่ายๆ่ายนะมันแล้วมันก็จะมีเลข1นึถึงแปดนะฮะเราสามารถเลือกนั่งโต๊ะได้นะมันเขาเรียกว่าโตนะฮะโตหนึ่งโตสองโตสามโตสี่นะฮะโตหกยันถึงโตแปดเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วลิ้นพันลิ้นตันโอเคนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเล่นต่อกันเลยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็จะกดสุภาเพื่อนอีกครั้งอ่ะฮะอ่ะฮะจุกือ สวัดีครับสวัสดีครับวันีครับนรม่รู่เรา่รู้รมวเามวาเ่อ้เมร้วเม่วาเรับ่วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวาูว่าว่า่ไรับหวว่อไรว่เไรร่ร โควิดโควิดไม่กลัวเราเราใส่แมสแล้วเห็นปะโอ้ยข้างบนเป็นคุณหมอใช่ไหมโอ้ยอยากอยากเป็นไข้จังเลยอะเราฉีดยาไม่เป็นนะเราเป็นหมอจริงแต่ไม่ฉีดยาไม่เป็นนะถึงเราจะกลัวเข็มฉีดยาแต่เราก็ยอมไม่เตอเฉียะแล้วก็ยังบอกว่าเราอะฉีดยาไม่เป็นเราเป็นคุณหมอจริงเราฉีดยาไม่เป็นอ้าว เฮ้ยทำไมหมอน,น่ารักจังอันนี้ว่องเล่นรูปรูปจริงรูปปลอมครับห<า>ว่องเล่นรูปจริงรูปปลอมเหรอเองเป็น,น,นปรูปปลอมแถวรูปจริงมันลงเหรอไม่หรอแล้วลทำไมผมยังลงได้ดอ่ะเราแหละเราหลงเราก็ลงได้ดีเราลงอะเราก็ สรุปอ้ค่อพี่อยากเจอตัวเป็นๆเลยได้ไหมล่ะบินมาหาเลยบินมาหาเลยยิงอะหยอกหยอกหยอกเล่นอ้าวเมกกาเว็กเอาก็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 เอาหแล้วก็ไปห้องต่อไปกันเลยนะครับลูเดี๋ยวเราก็ดูนะว่าห้องต่อไปจะเป็นห้องยังไงนะครับท่านผู้ชม ก็สวัสดีห้องด้วยนะครับฮัลโหลไปละโยมาไม่อยากรับไปนะสวัสดีครับบอ อะไรเนี่ยทำไมเป็นคนแบบนี้ผมเป็นคนกวนตีนฮะผมเป็นคนกวนตีนแต่ไม่แต่ไม่มีมอยอ้กวนอ่ะไม่มีหวักด้วยเนี่ยทำไมกูต้องเจอคนแบบนี้กวนตีนเลยต้อไปหวงเจอคนแบบนี้มันกวนใจมือนกัน ติดตามห้องได้นะคะติดตามติดตามตัวสามได้นะครับติดตามห้องได้ค่ะติดตามตัวสามได้ครับโอ้ยเดี๋ยวกูติดตามเองแล้วค่อยติดตามกูลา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 ห้องสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมห้องสุดท้ายของคลิปนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมเออ ไม่มีห้องเดีเราก็จะเข้าห้องอื่นต่อนะท่านผู้ชมเราก็จะเข้าห้องใหม่เดียนะี้ไม่ลุมกันนะนะไม่ลุมกันนะนะหาห้องสาวๆนั่นรักน่ารักว่าไม่เข้าแล้วห้องนี้ห้องนี้เตะเราเมื่อกี้อะไปแล้วไปแล้วไม่กลัวแล้ว บายรักนะที่รักืแปโอเคนะครับก็สำหรับเกมนี้ก็กับกบิดกิบเป็นเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปก่อนนะครับไว้โอกาสน้าเจอกันใหม่ถ้าใครเจอผมในเกมนี้ก็ฝากก่ายด้วยนะครับโฮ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 โ